สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการ LMI Station รายการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงานผ่านงาน Entertain พบกันทุกวันพุธเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านทาง Facebook ของศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือ สำหรับพุธนี้พบกับดิฉันคัตยาฟูเจริญสุขผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสถานการณ์ตลาดแรงงานภาคเหนือประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงนี้ทั้งสถานประกอบการนายจ้างและลูกจ้างกำลังเจอผลกระทบจาก วิกฤตโควิด สองพันสิบเก้า ที่กำลังระบาดอย่างรุนแรงไปทั่วโลกในช่วงนี้ ซึ่งส่งผลต่อการจ้างงานและการขาดแคลนรายได้ในช่วงนี้เป็นอย่างมาก เรามาดูสถานการณ์ตลาดแรงงานภาคเหนือช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เกี่ยวกับตำแหน่งงานและผู้สมัครงานในทั้งหมดมีสองประเด็นคือประเด็นที่หนึ่งเกี่ยวกับตำแหน่งงานที่มีผู้ลงทะเบียนสมัครงานน้อยกว่าความต้องการจ้างงานของนายจ้าง ซึ่งตำแหน่งงานที่ผู้สมัครงานน้อยกว่าตำแหน่งงานว่างหมายถึงอาชีพที่มีจำนวนผู้ลงทะเบียนสมัครงานน้อยกว่าจำนวนตำแหน่งงานว่างหรืองานล้นคนหรือที่เข้าใจกันง่ายๆว่าการขาดแคลนแรงงานนั่นเองประเด็นที่สองเกี่ยวกับตำแหน่งงานที่มีผู้ลงทะเบียนสมัครงานมากกว่าความต้องการจ้างงานของนายจ้าง หมายถึงตำแหน่งงานที่มีผู้สมัครงานมากกว่าตำแหน่งงานว่างหรือที่เรียกว่า อาชีพที่มีจำนวนผู้ลงทะเบียนสมัครงานมากกว่าจำนวนตำแหน่งงานว่างหรือที่พูดกันง่ายๆเข้าใจว่า คนล้นงาน อันดับแรกเรามาดูสถานการณ์ตลาดแรงงานในภาพรวมของภาคเหนือนะคะ เรามาเริ่มจากประเด็นที่หนึ่งงานล้นคนหรือที่พูดแบบเข้าใจง่ายๆว่าการขาดแคลนแรงงาน
ในภาคเหนือมีการขาดแคลนแรงงานหรืองานล้นคนในตำแหน่ง สิบ อันดับดังนี้ หนึ่ง แรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ สอง พนักงานขายของหน้าร้านและพนักงานสาธิตสินค้า สาม แรงงานด้านการประกอบ สี่ เจ้าหน้าที่สำนักงาน ห้า พนักงานต้อนรับและพนักงานบริการข้อมูลข่าวสาร หก จำหน่ายสินค้าตามบ้านและทางโทรศัพท์ เจ็ด ผู้จัดการฝ่ายการเงินและบริหาร แปด เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล เก้า เจ้าหน้าที่คลังสินค้า และ สิบ ผู้ขับรถยนต์ รถรับจ้าง และรถตู้ ประเด็นที่สองเราจะมาพูดถึงคนล้นงานใน สิบ ตำแหน่งของภาคเหนือ ได้แก่ หนึ่ง พนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม สอง ตัวแทนฝ่ายขายด้านเทคนิคและการค้า สาม ผู้จำหน่ายสินค้าที่ไม่ใช่อาหารตามข้างถนน สี่ พนักงานรับส่งเอกสาร พนักงานขนสัมภาระและพนักงานขนส่งสินค้า ห้า ผู้ช่วยงานด้านคอมพิวเตอร์ หก ผู้ดูแลรักษาอาคารสิ่งปลูกสร้าง เจ็ด ช่างเทคนิควิศวกรรมเครื่องกล แปด แม่บ้านและผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง เก้า ผู้ขับรถจักรยานยนต์ และ สิบ ผู้ใช้แรงงานในฟาร์ม
ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดที่เราได้นำเสนอไปคืองานล้นคนและคนล้นงาน สถานการณ์รวมของภาคเหนือนะคะ และต่อจากนี้เรามาดูสถานการณ์ตลาดแรงงานแต่ละจังหวัด
ผู้สมัครงาน
น้อยกว่าความต้องการจ้างงานของนายจ้าง โดยในทางนี้ดิฉันจะมาพูดเพียง สาม อันดับแรก รายจังหวัดที่มีการขาดแคลนแรงงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีดังนี้ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง พนักงานต้อนรับ และพนักงานบริการข้อมูลข่าวสาร สอง พนักงานขายของหน้าร้านและพนักงานสาธิตสินค้า สาม แรงงานด้านการประกอบ จังหวัดลำพูน สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง แรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ สอง ผู้ประกอบผลิตภัณฑ์ไม้และผลิตภัณฑ์ต่างๆ สาม ผู้ตรวจสอบด้านความปลอดภัย สุขภาพ และคุณภาพผลิตภัณฑ์ จังหวัดลำปาง สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง แรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ สอง พนักงานขายของหน้าร้านและพนักงานสาธิตสินค้า สาม แรงงานด้านการประกอบ จังหวัดอุตรดิตถ์ สาม อันดับแรกได้แก่ ตัวแทนฝ่ายขายด้านเทคนิคและการค้า สอง พนักงานขายของหน้าร้านและพนักงานสาธิตสินค้า สาม เจ้าหน้าที่บัญชี จังหวัดแพร่ สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง แรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ สอง ผู้ขับรถยนต์ รถรับจ้างและรถตู้ สาม ช่างเรียงตัวพิมพ์ ช่างจัดตัวพิมพ์ จังหวัดน่าน สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง แรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ สอง แรงงานด้านการประกอบ สาม พนักงานขายของหน้าร้านและพนักงานสาธิตสินค้า จังหวัดพะเยา
มีเพียงหนึ่งอาชีพ ได้แก่
ผู้จัดซื้อพนักงานจัดซื้อ ส่วนจังหวัดเชียงราย สาม อันดับแรกได้แก่ พนักงานขายของหน้าร้านและพนักงานสาธิตสินค้า สอง แรงงานด้านการประกอบ สาม เจ้าหน้าที่สำนักงาน จังหวัดแม่ฮ่องสอน สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง ช่างเครื่อง ช่างปรับแต่งเครื่องยานยนต์ สอง เจ้าหน้าที่เก็บเงินและเจ้าหน้าที่ขายตั๋ว สาม แรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ จังหวัดนครสวรรค์ สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง เจ้าหน้าที่สำนักงาน สอง แรงงานด้านการประกอบ สาม พนักงานขายของหน้าร้านและพนักงานสาธิตสินค้า จังหวัดกำแพงเพชร สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง ผู้จัดการฝ่ายผลิตและปฏิบัติการด้านการค้าส่งและค้าปลีก สอง เจ้าหน้าที่สำนักงาน สาม แม่บ้านและผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง จังหวัดตาก สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง แรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ สอง เจ้าหน้าที่สำนักงาน สาม พนักงานขายของหน้าร้านและพนักงานสาธิตสินค้า จังหวัดสุโขทัย สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง แรงงานด้านการประกอบ สอง พนักงานขายของหน้าร้านและพนักงานสาธิตสินค้า สาม เจ้าหน้าที่สำนักงาน จังหวัดพิษณุโลก สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง แรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ สอง ผู้จำหน่ายสินค้าตามบ้านและทางโทรศัพท์ สาม ผู้จัดการฝ่ายการเงินและบริหาร
จังหวัดพิจิตรมีเพียงสองอาชีพได้แก่ เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลและแรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์
จังหวัดเพชรบูรณ์ สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง แรงงานด้านก่อสร้างอาคารและสิ่งปลูกสร้าง สอง ช่างไม้ปลูกสร้างและช่างทำเครื่องไม้ สาม ช่างเหล็ก ช่างตีเหล็ก และพนักงานเครื่องทุบอัดโลหะ
ที่เราได้นำเสนอไป สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะคะ ข้างต้นเป็นเรื่องของตำแหน่งคนที่มีมากกว่าผู้สมัครงานหรืองานล้นคน หรือการขาดแคลนแรงงานนั่นเอง และจากนี้ไปดิฉันจะมาพูดถึงตำแหน่งงานที่มีผู้สมัครงานมากกว่าความต้องการจ้างงาน หรือคนล้นงานของนายจ้าง สาม อันดับแรกจำแนกตามประเภทอาชีพรายจังหวัดดังนี้
จังหวัดเชียงใหม่
มีเพียงหนึ่งอาชีพได้แก่
ช่างเครื่องมือที่มีความเที่ยงตรงแม่นยำ จังหวัดลำพูน สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง ผู้ใช้แรงงานในฟาร์ม สอง เจ้าหน้าที่บัญชี สาม แรงงานด้านก่อสร้างอาคารและสิ่งปลูกสร้าง
จังหวัดอุตรดิตถ์มีเพียงสองอาชีพได้แก่ แม่บ้านและผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง และช่างติดตั้งและผู้ให้บริการทางด้านอุปกรณ์โทรเลขและโทรศัพท์
จังหวัดแพร่
มีเพียงหนึ่งอาชีพได้แก่
พนักงานรับส่งเอกสาร พนักงานขนสัมภาระ และพนักงานขนส่งสินค้า จังหวัดน่าน สาม อันดับแรกได้แก่ พนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม สอง เจ้าหน้าที่บัญชี สาม เจ้าหน้าที่สถิติและการเงิน จังหวัดพะเยา สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง เจ้าหน้าที่สำนักงาน สอง ช่างไฟฟ้าอาคารและอุปกรณ์ไฟฟ้า สาม ตัวแทนฝ่ายขายด้านเทคนิคและการค้า จังหวัดเชียงราย สาม อันดับแรกได้แก่ พนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม สอง ผู้ประกอบผลิตภัณฑ์เครื่องจักรกล ผู้ขับเคลื่อนพาหนะโดยใช้มือเข็นหรือเท้าถีบ จังหวัดแม่ฮ่องสอน
มีเพียงสองอาชีพได้แก่
เจ้าหน้าที่คลังสินค้า
และ
พนักงานขายของหน้าร้านและพนักงานสาธิตสินค้า จังหวัดนครสวรรค์ สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง ตัวแทนฝ่ายขายด้านเทคนิคและการค้า สอง เจ้าหน้าที่บัญชี สาม แม่บ้านและผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง จังหวัดอุทัยธานี สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง ผู้จำหน่ายสินค้าตามบ้านและทางโทรศัพท์ สอง พนักงานขายของหน้าร้านและพนักงานสาธิตสินค้า สาม แรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ จังหวัดสุโขทัย สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง แม่บ้านและผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง สอง ยามผู้เปิดปิดประตู สาม ผู้ควบคุมรถยก จังหวัดพิษณุโลก สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง เจ้าหน้าที่บัญชี สอง ผู้จำหน่ายสินค้าที่ไม่ใช่อาหารตามข้างถนน สาม ผู้ขับรถยนต์ รถรับจ้าง และรถตู้ จังหวัดพิจิตร สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง แรงงานด้านการประกอบ สอง ช่างไฟฟ้าอาคารและอุปกรณ์ไฟฟ้า สาม ตัวแทนฝ่ายขายด้านเทคนิคและการค้า และจังหวัดเพชรบูรณ์
มีเพียงหนึ่งอาชีพได้แก่
แรงงานด้านการประกอบ
สำหรับจังหวัดลำปาง กำแพงเพชร และก็จังหวัดตากในเดือนนี้ไม่มีผู้สมัครงานมากกว่าตำแหน่งงานนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมคะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาวะตลาดแรงงานภาคเหนือโดยรวม จังหวัดที่มีผู้สมัครงานมาใช้บริการมากที่สุดคือจังหวัดเชียงใหม่ และน้อยที่สุดคือจังหวัดพะเยา จังหวัดที่มีนายจ้างสถานประกอบการเข้ามาแจ้งตำแหน่งที่มีตำแหน่งงานว่างที่มากที่สุดคือจังหวัดพิษณุโลก และน้อยที่สุดคือจังหวัดพะเยา และในส่วนของจังหวัดที่มีการบรรจุงานมากที่สุดคือจังหวัดพิษณุโลก และน้อยที่สุดคือจังหวัดพะเยา และส่วนข้อมูลต่างๆ แล้วก็ตำแหน่งงานที่เราได้นำเสนอไปนะคะ หากท่านใดสนใจก็สามารถสืบค้นข้อมูลได้ที่ YouTube Channel และ Facebook ของศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือได้นะคะ และช่วงนี้ประเทศไทยก็กำลังเจอวิกฤตเหมือนนานาประเทศที่กำลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า ซึ่งมีผลกระทบด้านต่างๆนะคะ และเราเราทุกท่านก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ปัญหาคลี่คลายลงได้โดยให้ความร่วมมือกับภาครัฐในขณะนี้โดยอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ดิฉันและรายการ LMI Station ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพุธหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พุธนี้สวัสดีค่ะ
เมืองลำปางนี่ช่างสุขใจ อุ่นไอรักล่องลอยจนเต็มฟ้า มองไปทางไหนก็มีผู้คนเขายิ้มมาช่างสุขตาเพลินอุราที่เมืองลำปาง รถมาพาเที่ยวมันวิ่งกับกับ ดังกับกับไพเราะสนอหู ยินดียิ่งแล้วได้มายืนด้วยมาอยู่ ความสุขเรื่องครูไม่มีวันใดจะลบเลือน